สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงย้ำคิด เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ขอบคุณที่เข้ามาฟังคลิปนี้ วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาพูดกับตัวเอง ด้วยประโยคที่จะช่วยเติมพลังด้านใน ปลุกความมั่นใจและทำให้คุณเชื่อในคุณค่าของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม และความมั่นใจไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับใคร แต่มาจากความเชื่อที่เราบอกตัวเองในทุกวัน ตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกช้าๆ ให้หัวใจของคุณค่อยๆผ่อนคลาย พร้อมแล้วเรามาเริ่มเติมความมั่นใจให้ตัวเองกันนะคะ คุณรู้ไหมว่าความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่การรู้สึกว่าฉันเก่งที่สุด แต่เป็นการรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจัดการได้ วันนี้ฉันอยากให้คุณกลับมาเชื่อแบบนั้น เชื่อในตัวเอง เชื่อในพลังของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณทำได้ดี เพราะคุณมีคุณค่า และคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิดเสมอ ตอนนี้ขอให้คุณพูดตามในใจหรือออกเสียงเบาๆก็ได้ค่ะ ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ฉันโตขึ้นทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด คุณแค่ต้องเชื่อว่า คุณกำลังก้าวหน้าในแบบของคุณ ลองปล่อยให้ความเชื่อเหล่านี้ ค่อยๆไหลเข้าในหัวใจของคุณ บางครั้ง ความมั่นใจหายไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่เพราะคุณกดดันตัวเองมากเกินไป วันนี้ ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองกว่าที่เคย เพราะทุกอย่างที่คุณทำ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือผิดพลาด มันคือการพาคุณไปข้างหน้า พูดกับตัวเองอีกครั้งนะคะ ฉันขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้ ฉันภูมิใจในตัวเอง แม้ความก้าวหน้าจะเล็กแค่ไหน แค่คุณยังพยายาม ก็ถือว่าคุณชนะตัวเองในเมื่อวานแล้วค่ะ ให้คุณลองหายใจเข้าอีกครั้ง ลึกกว่าเดิมหน่อย และหายใจออกยาวๆ ตอนนี้ขอให้คุณรู้ว่า คุณควรได้รับการยอมรับ คุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรกับโอกาสดีๆ และคุณคู่ควรกับสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต พูดตามฉันนะคะ ฉันยอมรับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีคุณค่า ตอนนี้ฉันอยากให้คุณคิดถึงเหตุการณ์ดีๆ ที่คุณเคยทำสำเร็จ แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม คุณเคยผ่านวันที่ยากมากๆ แล้วคุณก็ผ่านมาได้ คุณเคยทำบางอย่างที่คิดว่าจะทำไม่ได้ แต่คุณก็ทำได้ คุณเคยแก้ปัญหาที่ยาก แม้คุณจะกลัว แต่คุณก็จัดการมันจนได้ ทั้งหมดนั้นคือหลักฐานว่าคุณเก่ง และคุณมีความสามารถจริงๆ พูดตามฉันนะคะ ฉันเชื่อในความสามารถของฉัน ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ฉันมีพลังมากกว่าที่ตัวเองคิด ฉันพร้อมก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่า ทุกครั้งที่คุณพูดสิ่งเหล่านี้ หัวใจของคุณกำลังสร้างพลังความมั่นใจขึ้นใหม่ ทีละน้อย แต่มั่นคง สุดท้ายนี้ ฉันอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า ความมั่นใจ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นให้คุณ แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเองได้ทุกวัน คุณมีสิทธิ์เชื่อในตัวเอง คุณมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ คุณมีสิทธิ์ทำสิ่งที่อยากทำ คุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ และคุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตแบบที่คุณฝัน พูดประโยคสุดท้ายกับฉันนะคะ ฉันมั่นใจในตัวเอง และฉันพร้อมเติบโตไปข้างหน้า